3, 2, 1.
วันนี้เราพูดถึงบทเรียนบทที่2ก็คือการตั้งเป้าหมายอันนี้เป็นสิ่งที่คนที่สำเร็จคนไม่มีเขาจะตั้งเป้าหมายเสมอเป้าหมายมีเป้าหมายรายวันเป้าหมายรายสัปดาห์รายเดือนรายปีหรือบางคนตั้งเป้าหมายเป็นราย5 ปีหรือยาวกว่านั้นยิ่งมีเป้าหมายระยะยาวมันยิ่งช่วยเราชีวิตเรารู้ว่าเราไปที่ไหนหลายคนที่ไม่สำเร็จเพราะว่าไม่เคยมีเป้าหมายแล้วแต่อารมณ์วันนี้อาจจะเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอารมณ์มีดีก็เรียนเรียนเรียนพรุ่งนี้อารมณ์เสียแล้วไม่เอาละพรุ่งนี้อยากจะเรียนทำกับข้าวก็ไปเรียนทำกับข้าวแต่ตัวเองไม่มีเป้าหมายใช่ไหมไม่เพราะว่าอะไรไม่มีเป้าหมาย
ไม่มีเป้าหมายไม่มีเป้าหมายในชีวิต
แต่ว่า เราถามลูกสาวว่าลูกว่าตอนนี้เขาก็อยากจะเรียนหมอว่าลูกเรียนหมอเป็นความฝันของลูกหรือเปล่าเขาบอกไม่รู้บางทีเราดำเนินชีวิตตามความฝันของคนอื่นแต่ที่ลูกชายเรียนหมอเพราะว่าภรรยาอยากให้เขาเรียนหมอผมบอกเขาว่าบอกลูกคนเรานะต้องพบความฝันตัวเองแต่ไม่ใช่ทุกคนได้พบแล้วแต่แต่ละคนเวลานะทีนี้ผมพบความฝันเนี่ยมาจากตอนเด็กๆอายุไม่เยอะเดินในหน้าบ้านเนี่ยมีคนหนึ่งเดินมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทักอุ้ยทำไมดูเหมือนนักธุรกิจตอนนั้นไม่รู้อะไรคือนักธุรกิจแต่คำนี้ฝังใจเพราะว่าฟังมันเท่ดีอะไรคือนักธุรกิจปรากฏว่าคำนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตผมมากเลยผมก็เลยพยายามอ่านหนังสือเกี่ยวกับนักธุรกิจดูว่านักธุรกิจทำมายังไงสุดท้ายโตขึ้นมาเป็นนักธุรกิจแค่มีคนหนึ่งจุดความฝันขึ้นมาเพราะสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันถ้าเราชีวิตสำเร็จต้องพบเรามีความฝันอะไรความฝันคืออะไรเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราเราตื่นเต้นน่ะอยากทำไม่ทำไม่ได้เราฝันก็คิดในช่วงไหนวันตีกอล์ฟเนี่ยติดจนยังไงตอนเช้าตี 3เข้าน้ำเสร็จแล้วนึกไอ้เมื่อวานตีกอล์ฟตียังไงทำไมเข้าไปทำเบอร์ดี้ได้ตอนเช้าต้องตีไปซ้อมนั่นคือความฝันแปลว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกมีพลังอยากทำไม่ต้องมีใครผลักดันเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญถ้าชีวิตของเราต้องฝึกที่จะหาเป้าหมายในชีวิตของเราแต่เราตัวอย่างนะตัวอย่างนี้เป็นเป้าหมายนะครับเป้าหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในชีวิตของเราเป้าหมายมันมีเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวนะครับเป้าหมายระยะสั้นก็คือเฉพาะ1วันอย่างเช่นวันนี้ควรจะทำอะไรวันนี้ควรจะตั้งเป้าหมายอะไรอันนี้ทำง่ายๆนะที่นี่อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทใหญ่ในที่อเมริกาพอบริษัทนี้เป็นบริษัททำเหล็กครั้งหนึ่งเขาก็อยากเพิ่มประสิทธิภาพเขาก็เชิญผู้ที่เป็นปรึกษาที่ต่างเชิญเขามาให้เขาดูว่าจะทำยังไงเขาอยากเพิ่มประสิทธิภาพเขาก็แนะนำข้อนี้แหละคนนั้นจ่ายเขา 250,000 เหรียญเท่ากับประมาณ 250,000 ประมาณ 8-9 ล้านบาทแปลว่าอะไรเขาบอกทำง่ายๆตอนเช้าเพิ่งตื่นขึ้นมาไปที่ทำงานตั้งกาแฟแก้วหนึ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนั่งเฉยๆสบายๆเอากระดาษหนึ่งแผ่นแล้วก็ เอาปากกาเขียนว่าวันนี้คุณจะทำอะไรสมมติวันนี้คุณเขียนมา10อย่างอาจจะไปตลาดจะไปซื้อของให้ลูกจะไปทำอะไรคุณเขียนมาเลยหลังจากเขียนเสร็จแล้วคิดวันนี้จะทำอะไรแล้วก็เรียงอันดับเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นหนึ่งครั้งที่เราพูดถึงว่าถ้าคนเป็นช่างอย่างช่างด้ามช่างงานใจคุณต้องมีลูกค้าถูกไหมแล้วลูกค้ามาจากไหนครั้งนี้เราแนะนำวิธีง่ายๆแต่ละวันคุณแค่คิดถึงลูกค้าเก่าๆหรือเพื่อนโทรหาคนเดียวในวันนั้นคุณอาจจะไม่ได้แต่งงานในวันนั้นนะแต่คุณกำลังสร้าง network อย่างสมมติว่าพ่อของเมธเขามีฝีมืออะไรเขาซ่อมอะไรมือถือเป็นใช่ไหมแล้วลูกค้ามาจากไหนควรจะรอเขาลอยมาจากฟ้าไม่มีแต่ควรลองคิดเพื่อนหรือลูกค้าเก่าที่เคยซ่อมแต่อาจจะไม่ได้แต่งงานจากเขานะเพื่อแค่โทรไปเป็นไงสบายดีไหมอากาศร้อนจะไปเที่ยวไหนสงกรานต์คุยกันง่ายๆแต่ถ้าคนทำอย่างนี้อย่างทุกวันแล้วคนก็จะ network มี connection มีความสัมพันธ์โอกาสที่คนมีงานก็จะมากกว่าคนอื่นเพราะง่ายๆตอนเช้าเขียนว่าวันนี้เขาทำอะไรแล้วก็เรียงแบบอันไหนสำคัญ1 2 3เรียงเสร็จแล้วทำทีละเรื่องอย่างน้อยในแต่ละวันคุณทำให้เสร็จภายใน 80% ชีวิตของคุณจะสำเร็จแน่นอนดูสไลด์เลยคือก่อนเป้าหมายเรามีความฝันเมื่อกี้เราพูดถึงความฝันเลยก็คือสิ่งที่คุณฝันอยากจะสมมติว่าช่างไอ้บอกอยากเป็นช่างที่ดีที่สุดในประเทศไทยถ้าเราเป็นเช่นนั้นความฝันเป็นเช่นนั้นบางคนเขาคิดแค่อยากรวยตั้งเงินอันนี้จะให้เราผิดเป้าหมายเพราะอะไรการที่เราอยากรวยมันจะให้เราคิดแค่ทำยังไงอยากได้เงินแต่ทีนี้ถ้าเรามีความสามารถเงินจะมาหาเราสมมติว่าช่างไหนเป็นช่างที่มีชื่อเสียงที่สุดเราพูดถึงช่างในประเทศไทยใครมีชื่อที่สุดเพื่อเรานั้นทุกคนต้องต่อแถวอะเพราะว่าทุกคนอยากให้เขาไปทำเมื่อเขามีชื่อเสียงนะจะลูกค้าจะวิ่งมาถ้าแม่อยากเป็นอะไรจะเป็นทำก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดคนมันก็จะวิ่งเข้ามามีลุงคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาขายแค่อย่างเดียวข้าวเปล่าไม่มีกับนะขายข้าวเปล่าอย่างเดียวคนต้องต่อแถวซื้อเพราะข้าวเขาเนี่ยอร่อยที่สุดเขาใช้วิธีตั้งเดิมเขาจะไม่ใช้เตาไฟฟ้าใช้เตาถ่านเขาต้องเลือกข้าวที่ดีที่สุดน้ำที่พิเศษต้มวิธีที่แบบพิถีพิถันเขาขายแค่อย่างเดียวข้าวสวยแต่ใครที่แบบมีชื่อเสียงคนต้องต่อแถวซื้อเพราะเขามีจำนวนวันมีแค่นั้นแหละขายหมดเลยทุกคนอยากกินข้าวสวยที่อร่อยที่สุดต้องไปหาลงทุนเพราะฉะนั้นทุกอาชีพสามารถทำให้เราสำเร็จได้แต่เราต้องมีความฝันแล้วก็ตั้งใจทำอย่างมีเป้าหมายเราก็จะมีชีวิตที่สำเร็จเดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปการตั้งเป้าหมายนะมีอันนี้คือนักธุรกิจเขาเรียกว่า smart ก็คือฉลาดแต่เขาใช้ตัวภาษาอังกฤษที่จะเป็นตัววิธีตั้งเป้าหมายตั้งยังไงอันที่หนึ่งคืออะไร S ก็คือตั้งเป้าหมายที่แปลว่าอะไรสมมติบอกว่าฉันอยากจะลดความอ้วนอันนี้เป็นเป้าหมายที่ดีไหมชัดเจนไหมชัดเจนตรงไหนมันจะลดยังไงล่ะถ้าเดือนหน้าฉันจะลด2กิโลนี่คือเป้าหมายที่ดีบางคนบอกว่าฉันอยากจะสุขภาพดีมันไม่สามารถที่มีความชัดเจนได้ถ้าสุขภาพดีฉันสามารถวิ่ง30นาทีอันนี้เป็นเป้าหมายชัดเจนนะฉันสามารถวิ่ง30นาทีทุกวันฉันจะลดความน้ำหนักภายใน1เดือน2กิโลอันที่หนึ่งก็คือเป้าหมายต้องชัดอันที่สอง M ก็คือต้องวัดได้อย่างทำให้เมื่อกี้อันแรกเป้าหมายลดความอ้วนไม่ดีเพราะว่ามันวัดไม่ได้ผมอยากจะสุขภาพดีผมอยากเป็นคนขยันวัดได้ไหมอันนี้แม่นกขยันกว่าเพื่อวัดจากอะไรไม่มีตัววัดแต่ถ้าเราบอกว่าโอเค ต้องตื่นเช้านะ6 โมงอ่านหนังสือ30 นาทีอันนี้เป็นตัวชี้วัดได้ถ้าคุณแม่ทำได้แสดงคุณแม่ขยันต้องเป็นตัวชี้วัดอันนี้เวลาตั้งเป้าหมายนะอันที่3ก็คือต้องสามารถทำได้จริงๆบอกโอเคตื่นหน้าตื่นเดียวฉันจะลด20 กิโลฟังแล้วเป้าหมายใหญ่ดีทำได้ไหมมันเกินตัวมันทำไม่ได้
ใช่ใช่
มันไม่สามารถที่จะมันต้องค่อยๆเป้าหมายมันต้องทีละนิดทีละนิดมันไม่สามารถตัวที่เกินความสามารถของเราทำไม่ได้อยู่ไปวิ่งมาราธอนถ้าคุณไม่เคยฝึกคุณตายนะเพราะว่าอะไรคุณไม่เคยร่างกายไม่เคยอยู่เห็นเขาวิ่งฉันก็อยากจะวิ่งอ๋อเพราะถูกสอนมาแล้วฉันต้องเป็นคนขยันฉันจะวิ่งมาราธอนตายเพราะว่าอะไรมันเกินตัว เราต้องรู้ตัวรู้ป่ะอันที่สี่ยึดหลักตามความเป็นจริงต้องดูความจริงเป็นหลักบางคนบอกฉันอยากรวยเหมือนเจ้าสัวแต่ชีวิตจริงนั้นโอ้โหเงินก็ไม่ได้เก็บความสามารถก็ไม่มีฝันเพ้อเจ้อเพราะว่าอะไรคุณไม่ดูที่ความจริงถ้าคุณเป็นช่างตัดผมคุณมีถนัดตัวนี้คุณก็อยากเที่ยวตัวเองเป็นเชฟเบอร์หนึ่งเพราะคุณไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีทักษะอยู่คนบอกเฮ้ยฉันเห็นแม่นกทำกับข้าวอะไรฉันก็อยากทำแต่คุณต้องดูความจริงว่าความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันแม่นกเห็นโอ้เป็นช่างสวยช่างสวยสวยดีฉันก็อยากเป็นไม่เคยเรียนไม่เคยทำใช่ไหม คุณต้องดูแต่ละคนมีของประทานไม่เหมือนกันต้องดูที่ว่าความจริงคืออะไรแล้วที่สำคัญกำหนดเวลาแน่นอนเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าเดือนหน้าฉันจะลด2
ใช่
กิโลนี่มีเวลามีเป้าหมายชัดเจนพวกนี้จะทำให้เราสามารถที่จะทำได้ไม่ใช่ว่าฉันจะลด2 กิโลเมื่อไหร่ถ้าเราไม่มีเวลากำหนดเนี่ยถ้าเวลาทำงานแล้วเรารีบไปตื่นได้เพราะอะไรเรามีเวลากำหนดถ้าไม่ไปเดี๋ยวตุนปากเดี๋ยวตุนว่าเวลาเป็นตัวบีบทีนี้เราอยากให้คนบีบเราตัวเราต้องบีบตัวเองต้องตั้งเวลาถ้าไม่บีบเราก็จะเฉยชาเราก็จะมันทุกคนเป็นสไลด์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายในวันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะตอนเช้าตื่น6 โมงอ่านข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ที่ตัวเองทำถ้าเราเป็นช่างเราก็จะต้องดู YouTube มีช่างมีอะไรวิธีใหม่ๆไหมเขาทำยังไงให้มันเร็วให้มันสวยมีรูปทรงอะไรที่เขาทำยังไงถ้าเราทำกับข้าวเราก็ไปดูมีเยอะแยะเลยนะอย่าไปใช้ YouTube ดูแค่ซีรีส์หรือดูแค่เรื่องตลกตลาเกี่ยวกับเราไม่มีประโยชน์เราดูไปก็แค่สนุกพัฒนาอาชีพของเราแล้วก็ให้เช็คอีเมลอันนี้ก็อยู่ในออฟฟิศนะโทรศัพท์หาเพื่อนหนึ่งคนเพราะเราบอกว่า network สำคัญไม่ใช่โอ้ฉันต้องการเพื่อนช่วยอะไรฉันโทรหาไม่ได้ไม่ทันมันต้องสร้างใจสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งอย่างน้อยหาคนหนึ่งแต่เป็นไงบ้างสบายดีไหมคิดถึงนะคุยกันแป๊บหนึ่งถ้าเขานึกอะไรก็เอ้ยตอนนี้มีคนอยากจะทำผมตอนนี้ช่างอายุไหนอ๋อเดี๋ยวส่งไปเพราะเราสร้างใจสัมพันธ์เรื่อยๆเขาก็นึกถึงเราไอ้ต้องการช่างทำฝ้าอ๋อแม่บอกอ๋อนี่มีไฟตอนนี้ว่างมาช่วยช่างตามก็ไปพวกนี้เป็นตัวที่สำคัญแล้วก็การโทรศัพท์อันนี้อีเมลเหมือนกันอันนี้โทรศัพท์ทางลูกค้าหนึ่งคนทำงานที่อยู่ให้สำเร็จติดตามพบลูกค้าอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างในหนึ่งวันสำหรับคนทำงานแล้วนี่เราลองฝึกให้เราสัก 2-3 นาทีลองคิดเป้าหมายของเราในหนึ่งวันสมมติว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เราจะมีเป้าหมายลองคิดใช้วิธี SMART ต้องเป็นเป้าหมายที่ มีความชัดเจนสามารถวัดได้เป็นเป้าหมายที่เกี่ยวกับความฝันของเราเป็นเป้าหมายที่สามารถเป็นความจริงเราลองคิดให้เราสัก 2-3 นาทีลองเขียนดูวันนี้เรามีบทเรียนสั้นๆเพื่อฝึกให้เราตั้งเป้าหมายใช้วิธี SMART เพราะพรุ่งนี้เราจะทำให้ลูกค้า4คนก็เป็นเป้าหมายพรุ่งนี้จะเรียนรู้การที่ทักษะทำสีผมใหม่มีวิธีอะไรพรุ่งนี้จะโทรหาเพื่อนพวกนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เกี่ยวกับมีประโยชน์ต่อชีวิตของเราต้องเป็นเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงอย่างไม่แต่เราอยากจะขายของเราก็ต้องหาว่าอะไรที่คนต้องการในหน้าร้อนอาจจะไป survey ดูอะไรที่เขาขายดีลองดูมีอะไรที่เขาขายดีมีขนมอะไรใหม่ๆไหมหรือจะขายน้ำปั่นดีไหมหรือจะยังไงลองดูหรือถ้าตอนนี้ไม่มีความฝันเราบอกอยากจะลองใช้เวลานิ่งๆถามตัวเองใช้เวลาตัวเองลองถามดูว่าความฝันของฉันคืออะไรถ้าเราพบความฝันเราจะมีเป้าหมายชัดเจนถ้าไม่งั้นเราก็ทำกันเป็นวันๆก็ไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อยเราได้ไม่ได้มีความฝันที่ชัดเจนบางทีมีความฝันตอนเด็กๆเด็กๆเคยฝันอะไรไหมอะไรทำให้เราตื่นเต้นอันนี้ข้อดีอันหนึ่งก็ฝึกให้เราคิดไม่ได้ตอนนี้เรายังคิดไม่ออกไม่เป็นไรเรากำลังใช้ความคิดที่จะตั้งเป้าหมายโอเคถ้าคิดไม่ออกไม่เป็นไรจะกลับไปเพื่อคิดที่จะเล่าว่าวิธีการที่เรามีเป้าหมายแต่ละวันเพราะอะไรมันต้องมีเป้าหมายระยะยาวระยะยาวเคยดูรู้จักดาราคนที่เล่นหนังชอบเล่นหนังตลกไอ้จิมมี่แครีรู้จักไหมที่เล่นในที่เล่นตัวเขียวที่เป็นฝรั่งที่หน้าตาตลกตลกชื่ออะไรนะชื่อไอ้ทิมแครีรู้จักไหมทิมแครีที่เล่นหนังชอบเล่นหนังตลกชอบทำหน้าแบบหน้าตลกตลกอ่ะ ไม่ใช่มีเป็นเขาตั้งแต่ยังไม่มีชื่อนะเขาแค่เขียนเช็คให้ตัวเองไปเช็คตัวนี้เขียนไว้20 ล้าน US ดอลลาร์เขาเขียนเช็คให้ตัวเองนะเขาเช็คตัวนี้ก็แปะไว้ในบ้านทุกวันเขาว่าเขาต้องวันหนึ่งต้องมีคนจ้างเขาให้เขาเล่นหนังเนี่ยต้องจ้างเขา20 ล้าน US ดอลลาร์นั่นเป็นความฝันของเขาเขาอยากเป็นดาราที่ดังต้องแปะไว้เพราะสิ่งเหล่านั้นจะเตือนใจเราว่าอันนั้นคือความฝันของเรานะนี่เป้าหมายของเราแล้วสุดท้ายนะครับบางคนก็หัวเราะเขาบางคนก็แบบเอ้ยเพราะเขาก็ไม่ได้หล่อนะไม่ได้หล่อมากแต่ก็พยายามที่จะเตรียมชีวิตเตรียมแล้วสุดท้ายเขาได้
แต่ได้จริงนะ
จริงมีคนจ้างเขาเนี่ยหนังเรื่องเดียว20 ล้านต่อละ20 ล้านก็เท่ากับประมาณ700กว่าล้านบาทจ้างเขาไปแล้วเพราะเราต้องมีความฝันเป้าหมายเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป้าหมายเราแปลว่ารายปีปีนี้ปีหน้าระยะยาวเมื่อกี้ทำให้เราคิดไม่ออกในรายวันเพราะเราไม่มีเป้าหมายยาวถ้าเรามีเป้าหมายยาวเนี่ยก็จะย้อนกลับให้เรารู้ว่าเป้าหมายสั้นของเราอันนี้ยกตัวอย่างนะเป้าหมายปีนี้มีอะไรบ้างครับเป้าหมายรายปีเขาอยากจะสอบสำหรับคนที่เป็นนักบัญชีเขาอยากจะได้เป็นผู้ตรวจสอบใช่ไหมเขาว่าปีนี้ฉันต้องสอบเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะมีอะไรอีกครับถ้าแต้มตัวนี้เพื่ออะไรถ้าคนไปอนุญาตมีต้องมีคนก็ต้องจ้างเขาใช่ไหมคนก็ต้องยอมจ่ายเพราะว่าทุกปีเนี่ยบริษัทปิดงบต้องเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีที่แบบนี้อย่างเมื่อก่อนผมทำบริษัทผมก็ต้องจ้างคนเหล่านี้ลายเซ็นแค่ลายเซ็นหนึ่งนะเป็นหมื่นแค่เขาเซ็นนะเป็นหมื่นเพราะว่ามันลายเซ็นของเขาเนี่ยมีค่า แค่เขาเซ็นชื่อง่ายๆเนี่ยต้องเป็นหมื่นแค่หนึ่งบริษัทนะถ้าเขามีบริษัทลูกค้า10รายก็เป็นแสนถ้าเป็น100รายเป็นล้านลายเซ็นเนี่ยเฉยๆแต่คุณต้องมีใบอนุญาตคุณต้องเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอันนี้ก็เป้าหมายของเขาแล้วมีอะไรอีกเป็นเท่าไหร่
เพิ่มการออม
ก็จะตั้งว่าปีนี้ฉันจะเก็บเงิน 50,000 สมมติปีนี้ฉันจะเก็บเงิน 50,000 ปีนี้ฉันจะเก็บเงิน 20,000 คุณก็ตั้งเป้าคุณต้องมีเก็บเงินเท่านั้นถ้าคุณมีหนี้คุณก็จะลงทุนยากคุณก็ต้องจัดการหนี้สินก่อนเป้าหมายปีนี้ฉันจะหมดหนี้จะเป็นหนี้อะไรบัตรเครดิตอะไรฉันต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อนเพราะพวกนี้มันเป็นดอกเบี้ยดอกเบี้ยเท่ากับอะไรเราทำงานให้ธนาคารอย่างบัตรเครดิตเนี่ยปีหนึ่ง20 กว่าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยแปลว่าสมมติว่าคุณยืมเขา10,000คุณต้องให้เขา 2,000 กว่าบาทคุณหาเงินเหนื่อยกับแยกคุณก็ต้องจ่ายให้กับธนาคารถ้าไม่ธนาคารรวยเพราะธนาคารก็คือเอาเงินให้คุณคุณทำงานให้เขาสุดท้ายคุณต้องให้กำไรให้เขาหมดอันนี้แค่เป็นธนาคารนะแต่ถ้าเป็นหนี้นอกระบบเดือนละ10 20เพื่อหามา10,000เขาก็เอาไปละ 2,000 เดือนละ20แปลว่าอะไรปีหนึ่ง240คุณทำงานกับแย่คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยทำไมหลายคนยากจนเพราะอะไรคนไม่ใช่ไม่มีเงินนะแต่เงินคุณได้มาให้เขาหมดอ่ะพวกเจ้าหนี้พวกนี้ที่ปล่อยกู้เขารวยเพราะฉะนั้นอย่ากู้เด็ดขาดเราต้องมีหนี้รู้จักกันอันสุดท้ายคืออะไรโอเคอันนี้คือใน1 ปีเพราะเป้าอย่างเป้าหมายไม่ใช่ทำได้แค่วันเดียวสองมันต้องใช้เวลาเป็นปีหรือบางทีมันต้องใช้เวลามากกว่า1 ปีอย่างเป้าหมายปีหน้าคืออะไรเขียนหนังสือหนึ่งเล่มจำหน่ายขายหนังสือก็ได้เงินได้เก็บเงินอาจจะปีหน้าเขาเก็บเป็นปีนี้10,000 50,000ปีหน้าเก็บเป็น100,000ตามเป้าหมายแล้วแล้วก็อบรมสอบเป็นโค้ชโค้ชก็เป็นอาชีพใหม่แต่ถ้าคุณเป็นโค้ชสมมติเป็นโค้ชเต้นอะไรบิกคุณก็หาเงินได้เดี๋ยวนี้คุณต้องการออกกำลังกายแต่อย่าได้โค้ชแต่ถ้าคุณเป็นโค้ชคุณก็สามารถหาเงินได้น้ำหนักลดลงอันนี้น่าจะเป็นผิดนะ5 กิโลมั้ง50 กิโลก็50 กิโลก็ไม่ใครจะลดน้ำหนัก50 กิโล
โอ๊ย ลดเหลือ
วิ่ง มาราธอนลดเหลือ50 กิโลใช่เดินเดินเพิ่มขึ้นเราก็ต้องมีเป้าหมายปีนี้ฉันเป็นลูกจ้างฉันได้เงินเท่านี้ปีหน้าฉันเงินต้องเพิ่มขึ้นนะเมื่อเรามีเป้าหมายเราจะรู้ว่าทำยังไงเราค่อยคิดแล้วถ้าดีที่สุดต้องมีเป้าหมายระยะยาวระยะยาวก็อาจจะมากกว่า3 ปี 5 ปีแต่พวกนี้จะเป็นตัวให้เราเห็นไกลๆเนี่ยเรารู้ว่าเราไปไหนสมมติเราบอกว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์พ่อจะไปเที่ยวไหนจะไปเที่ยวไหนก็ได้จะไปเที่ยวไหนล่ะก็ต้องมีเป้าหมายจะไปเที่ยวเชียงใหม่ไปภูเก็ตเมื่อมีเป้าหมายก็เริ่มคิดแล้วจะพักที่ไหนจะไปยังไงนั่งรถไปนั่งรถไฟหรือนั่งเครื่องบินต้องใช้เงินเท่าไหร่เมื่อคุณมีเป้าหมายอย่างอื่นรายละเอียดเริ่มเกิดแล้วแต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็เรื่อยๆไม่รู้ไปไหนชีวิตของเราเหมือนกันเพราะเป้าหมายระยะยาวสำคัญภายใน5 ปีฉันต้องเก็บเงินเท่าไหร่ฉันต้องภายใน5 ปีต้องเก็บเงิน1 ล้านสมมติคุณเริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไงตอนนี้มีเงินยังไม่ถึง200แต่5 ปีฉันจะเก็บ1 ล้านทำได้ยังไงทำได้ ผมเคยเล่า20กว่าปีแล้วผมมีเงินแค่300แล้วทำไมผมสามารถที่จะทำบริษัทยอดขายปีละเป็นร้อยล้านได้ทำได้ถ้าเราคิดหาวิธีทุกอย่างมีทำได้แต่ส่วนใหญ่ที่เราทำไม่ได้เพราะเราไม่เคยมีเป้าเราไม่เคยแบบว่าไม่เคยมีเป้าแล้วก็มีเป้าก็ไม่จริงจังเพื่อนว่าเขาอุ้ยเธอแฟนเธอเชื่อเธอจะมีเงินล้านชาติหน้าชาตินั้นหน้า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 ก็ไม่มีทำพวกนี้เราอยากไปฟังบอกฉันสามารถทำได้จะมีบทเรียนว่าตอนเช้าต้องพูดกับตัวเองว่าฉันจะชีวิตที่มั่งคั่งได้คนต้องมีความเชื่อมั่นอย่าฟังเสียงของคนอื่นแต่พวกนี้ต้องใช้เวลานะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยได้รับเรียนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าฉันต้องมีเงินล้านหนึ่งพรุ่งนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่มีทางพวกนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวแต่ถ้าคุณตั้งเป้า5ปีฉันมีล้านหนึ่งผมเชื่อเราทุกคนทำได้แล้วสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาให้เราได้เฮ้ยจะทำได้ยังไงเพื่อให้ถึงเป้าหมายเดิมแล้วก็มีอะไรซื้อรถให้ภรรยาหรือให้สามีหนึ่งคันอันนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวนะต้องใช้เวลาแล้วก็เป็นหุ้นส่วนในบริษัทคืนนี้ให้หมดซื้อบ้านหนึ่งหลังเก็บเงินพวกนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวปกติเราจะตั้งเป้าหมายระยะยาวก่อนแล้วก็ถอยกลับมาแล้วแต่ละปีคุณจะทำยังไงคุณจะเริ่มคิดเมื่อเรามีเป้าหมายสมองจะช่วยเราทำงานเราเมื่อตัวนี้ตื่นเต้นโอ้อยากมีหนึ่งล้านคุณให้มีตัวนี้คุณตื่นเต้นมีความฝันสมองจะช่วยทำจะทำยังไงฉันมีเวลา5ปีนะแล้วฉันต้องทำยังไงถึงจะถึงตรงนั้นได้ฉันจะเลี้ยงค้าขายไหมฉันจะต้องมีฝีมือไหมฉันต้องหางานแบบไหนถึงจะได้แบบนั้นได้สมองจะช่วยคิดเหมือนที่ไอ้ที่คิงเจอรี่เขาติดเช็ค20ล้าน US ดอลลาร์ติดตั้งติดชัดๆเลยในบ้านติดในห้องน้ำเวลาฉี่หรือก็เห็นโอ้20ล้าน20ล้าน20ล้านมันฝังไว้ในใจอ่ะเวลาเขาซ้อมเขาก็ต้องแบบซ้อมมากกว่าคนอื่นเพราะเขามีกำลังใจเขารู้ว่าเขาทำอะไรเวลาเหนื่อยเขาก็ทำต่อเพื่อซ้อมไปชั่วโมงก็ซ้อม10ชั่วโมง12ชั่วโมงนี่คือพลังของเป้าหมายและเป้าหมายก็จะช่วยเราในการสำเร็จโอเคสรุปวันนี้บทเรียนมีอยู่แค่นี้ก็คือเราพูดพร้อมกันคนที่ประสบความสำเร็จจะตั้งเป้าหมายและพัฒนาแผนเฉพาะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเท่านั้น เมื่อเรามีเป้าหมายเราก็จะทำชีวิตของเราให้ตรงกับเป้าหมายอะไรทำให้เราเสียเวลาไม่เกี่ยวเป้าหมายเราก็จะไม่สนใจแล้วเพราะเรารู้ว่าเราจะไปไหนชัดเจนนะครับและชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นบทเรียนของวันนี้นะครับ